ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของ patch หนึ่งจุดสาม นะครับ กับอีเวนท์ที่ชื่อ Between Dusts and Stars นะครับ ที่จะเป็นตัวเล่าในเรื่องของน้อง kaalaa baunaa นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้ผมเผลอกดเล่นไปก่อนละ แต่ก็นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ด่านแรกนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็น่าจะมีคนทำแปลอยู่แล้วแหละ ในส่วนของอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้ยังไงก็จะเหมือนกิจกรรมก่อนๆนะครับ ใน patch หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ที่ว่าก็จะเป็นตัวหมากให้เราเดินไปตามกระดานที่เขากำหนดมาให้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขการ ผ่าน แค่มันเงื่อนไขการผ่านมันมีแค่ต้องไปถึง exit ให้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตว่ามันไม่มี exit โผล่ขึ้นมา เพราะงั้นมันจะบอกว่า target ของด่านเนี่ยก่อนที่จะไป exit เนี่ยมันจะบอกว่าในด่านแรกเนี่ยมันจะบอกให้เราไปหา cereal bar ก็คือ ไอ้ ไอ้แท่งๆเนี่ยขนมแท่งเนี่ย นะครับ เราก็จะผ่าน แต่ทีนี้มันจะมีดาวมาให้ด้วยที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะปลด achievement ในตรงด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะรับรางวัลนะครับ คือมันบอกว่าให้เราไปสำรวจไอ้กระดาษขยำนี้ เพราะงั้น สิ่งที่เราจะต้องทำก่อนก็คือจะต้องเดินไปนะครับ ก็อันนี้ก็ข้ามไปในเรื่อง <laughs> skip นะครับ ไปก็เดินไปเรื่อยอันนี้ถ้าเราไปเก็บตัวซีเรียลก่อนเนี่ย มันจะปลดปล่อยตัว หมาดำนี่ออกมานะครับ เราจะต้องมาเก็บกระดาษก่อน เพื่อทำเงื่อนไขรองก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทำเงื่อนไขหลัก ก็โดยโดยทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เราควรจะทำเงื่อนไขรองให้สำเร็จก่อนนะครับ เราค่อยทำเงื่อนไขหลัก อ่า อันนี้ก็เก็บแล้วก็เดินตรงยาวไปที่ exit เลยครับ ก็จะจบด่านแรกไม่มีอะไรง่ายๆ อ่า เรียบร้อย reach the exit แล้วก็สำรวจกระดาษขยำ ทีนี้ไปด่านถัดไป อ่า อันนี้มันบอกมีตาเวทอันนี้ครับ ซึ่งพอเราไปเหยียบปั๊บ มันก็จะเกิด หมาดำขึ้นมา อ่ะ ทีนี้มาดูเงื่อนไขนี้ มันบอกว่า ให้ให้เราสำรวจ ให้เราสำรวจ document นะครับ ก็คือพวก เอกสารต่างๆ เนี่ย แล้วก็ให้เราไปถึง เรียกว่าให้เราไปถึง เป้าหมายเนี่ย โดยใช้โฟกัสเหลือ มากกว่าสิบนะครับ อ่า อ่ะ อันนี้เราจะ เราจะเดิน เราจะเดินผ่านไปได้นะ อ่า เก็บกัน เก็บเอกสารอันแรก อ่ะแล้วมันจะเดินมันจะเดินไม่ได้พอเราเก็บเอกสารปั๊บมันจะบล็อกทางเลยอันนี้อันนี้เป็นของด่านนี้นะ ของด่านอื่นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราจะเดินไปทางนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเดินพอดี เราจะเห็นเส้นทางเดินของไอ้ตัวแดงๆนี่อยู่ละ แล้วพอเรามาเก็บอันนี้มันก็จะบล็อกทางอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็เดินกลับมา ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันเดินเป็นวงกลมอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นเราด่านนี้มันจะง่ายหน่อย อ่าก็เรียบร้อยเก็บเอกสารทั้งหมดแล้วก็เดินไป exit นะครับ โดยที่เหลือ turn มากกว่าสิบอ่าอันนี้ใช้เหลือสิบสาม โอเคอันนี้ด่านที่สามนะครับ โอเคทีนี้มีของใหม่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นตัวแดงๆแต่ว่ามีเลขอยู่บนหัว ซึ่งพอไอ้เลขบนหัวเนี่ยมันเหลือศูนย์ มันก็จะกลายเป็นตัวใหญ่เราจะเหยียบมันไม่ได้นะครับเราเหยียบได้แค่ตอนที่มันเป็นเลข เอ่อเลขหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไปเหยียบตอนมันเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันจะขยายตัวพอดีแล้วมันจะเหยียบเท้าเราพอดีนะครับ โอเคอันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่าเดินไปเหยียบอันนี้ก็จะเกิดหมาอ่าตามปกติ เอ่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้มันบอกว่าเป้าหมายของด่านนี้ให้เราไปคุยกับ scholar ก็คือ นักวิชาการเนี่ยสามคน ตามตำแหน่งก็ตามนี้นะครับ ก็เดินมา เดินเดินเดิน อ่ะทีนี้เราก็ อันเนี้ยหนึ่งเนี่ยยังเหยียบได้ เนี่ยหนึ่งเหยียบได้เดินไป คุยกับคนที่สอง นี่ยังเหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้อันนี้ก็ยังเหยียบได้นะครับเนี่ยพอเราเดินไปทางเนี้ยมันจะเหลือมันจะเหลือศูนย์แล้วเราจะเหยียบไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเดินไปทางนี้ อ่าหลบ โยกหลบ โยกเอวหลบแบบพริ้วๆนะครับ อ่ะ นี้ก็จะเดินได้นี้เหลือหนึ่งเหยียบได้นะครับเดินไปเดินไป อ่าจบ ก็จะบรรลุเงื่อนไขเหลือเทิร์นมากกว่าสิบ นะครับแล้วคุยสามคน ก็จะเปิด exit เรียบร้อยครับก็ตามนี้เลยครับ ทีนี้มาในส่วนของด่านที่สี่นะครับ ในส่วนของด่านที่สี่นั้น อันนี้จะ ยากนิดหน่อย โอเค อ่ะพอเราเหยียบปั๊บก็จะเกิดม้าดำขึ้นมาแบบตามปกติคุยกับอันนี้มันบอกให้คุยกับ
あなたの
professor สามคน เอ่อ ทับศัพท์ไปแล้วกันผมจำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> โอเค ศาสตราจารย์ professor ก็เดินไป เดินไปไอ้หมอกไอ้หมอกที่มันเป็นไม่ไม่หนาขึ้นมาแบบนี้นะครับจะสามารถเหยียบได้นะ อันนี้เราเดินตรงนี้อันนี้มันโดนบังคับอยู่แล้วว่าเดินได้ทางเดียวนะครับ อันนี้จะเดินทางไหนก็ได้เหมือนกันแหละ เดินไปเดินไป เอคุยกับอาจารย์คนที่สอง ปึ๊บ เอ อันนี้เราจะสังเกตว่าไอ ไอหมอกอันเนี้ยมันลงละเราจะต้องเดินอ้อม ถ้าเดินไปทางเนี้ยเดี๋ยวมันจะติดไอ้พวกตัวแดงนี่แหละแล้วเราจะเดินไม่ได้ หนึ่งนี่ยังเหยียบได้เดินมาเหยียบมา ไปเดินไปเดินไป อ่า exit เปิดแล้ว
これは終末論を唱える。
แล้วก็เดินตรงไปยาวๆยาวๆไป ก็จะเรียบร้อยนะครับสำหรับด่านที่สี่ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ใช้เทิร์นมากเหลือมากกว่าสิบห้านะครับ อ่ะไปถัดไปครับ ด่านที่ห้า อ่าอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเหยียบอันไหนก็ได้ถ้าเลือกเหยียบหนังสือเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าอ่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านเหมือนกันผมจะเลือกไปอันยากแล้วกัน คือคือเลือกอันไหนก็เหมือนกันแหละครับมัน ไม่ต่างกันเนี่ยพอเลือกอันหนึ่งปั๊บมันจะบล็อก แต่เลือกไอ้วงเวทเนี่ยมันจะเกิดหมา อ่า เกิดปะอ๋อไม่ไม่ได้เกิดหมามันจะปลดมันจะปลดหมอกอันนี้แต่ว่าเนี่ยเราจะเดินไป ในจบเดียวไม่ได้ อ่าเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยแบบยาก อ่ะอันนี้ก็กดกลับมา กดกลับมาได้นะถ้าพลาด จะกดอันดูตรงขวาบนนี่ก็ได้ อ่ะอันนี้จะต้อง ทีเล่นทีหลอกหน่อยอ่ะนี่เดินมาอย่างนี้ ต้องเดินขลบมาขยึกหนึ่งนะ คือถ้าไปอันบนอ่ะไอตัวนี้มันจะไม่ปล่อยแล้วมันก็จะง่ายมากนะครับ อ่ะแต่อันนี้เราเลือกอันยากก่อนเพราะว่า เผื่อว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่จะปลดรางวัลนะ เราก็เลือกอันยากไป เลือกอันไหนเหมือนกันนะ อ่า นี่ก็จบด่านห้านะครับ ไปด่านที่หกกันเลย อ่า ด่านเนี้ยมัน ด่านเนี้ยมันมีมันมีสองอย่าง ด่านเนี้ยมันมีสองเงื่อนไข มีเงื่อนไขหลักก็คือให้หากล้อง กล้องดูดาวเนี่ย telescope เนี่ยกล้องดูดาวที่ถูกต้องนะ มันจะมีอยู่สามอัน ซึ่งเงื่อนไขอันนี้มันบอกว่าให้หาให้ครบทั้งหมด ซึ่งอันที่ถูกเนี่ยมันจะคืออันบน เพราะงั้นถ้าเราไปอันบนเนี่ย เราจะเก็บอันที่เหลือไม่ได้นะ เราต้องเก็บอันซ้ายกับอันขวาก่อน อ่ะ เราก็เดินไปตรงนี้ อ่ะ พอเราเดินไปตรงเนี้ย เราจะเดินขึ้นไม่ได้นะ พอเราเดินขึ้นปั๊บ มันจะพื้นมันจะแตกแล้วตัวนี้มันจะกันอยู่ตรงนี้ เราจะต้องเดินถอยมาก่อน เราจะต้องเดินตามหลังไอ้ตัวแดง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบล็อกทางเรานะเนี่ยเราเก็บอันนี้ เก็บให้เสร็จแล้วรีบโกยเลยจ้า ไป พอพอมันพอมันตันปั๊บมันก็ไม่เดินต่อแล้วไอ้ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดินยาวๆมา อ่าเก็บอันที่สองนะครับ เดินมาสองนี่ยังเหยียบได้ก็เหยียบเลย อ่ะเก็บเรียบร้อย ก็เนี่ยมันจะเป็นอันสุดท้ายนะ คือถ้าเรามาเก็บอันนี้ก่อน exit มันจะโผล่มาก่อนนะครับ ก็ต้องเก็บอันท้ายสุดเท่านั้น อ่ะก็จะเรียบร้อย จบกับด่านที่หกนะครับ ก็เหลือ turn อีก สิบสาม turn ซึ่งอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สนใจ turn นะครับ อ่ะไปใน นี้ก็เป็นด่านที่เจ็ดนะครับ อ่าด่านที่เจ็ดนี้ไม่มีอะไรนะครับ ให้ เอ่อ investigate อันนี้มันบอกว่าเป้าหมายหลักคือหาหนังสือซึ่งมีหนังสืออันเดียว แล้วก็บอกให้ เอ่อไปสำรวจ เอ่อหน้าหน้าหนังสือที่หลุดหายไปนะครับ พวกนี้มันจะเดินกันเป็นวงกลมทั้งหมดเลยนะ เราก็เดินไปเดินไป อ่ะก็เดินไปนี่ไม่มีอะไรนะครับ เดินตามทาง ก็เดี๋ยวพอนี้เราไปเหยียบตัวแผ่นสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดเป็น exit ขึ้นมา แล้วก็จะจบ อ่ะเรียบร้อย ก็จบด่านที่เจ็ดนะครับ ก็ตามหา เอ่อหนังสือ แล้วก็ เอ่อสำรวจตรวจแผ่นกระดาษทั้งหมดนะครับ มาในด่านที่แปดนะครับ ด่านที่แปดนี้จะเป็นด่านยาวหน่อยนะ อ่า นี่เราก็เดินยาวเดินยาวๆ เอ่ออ๋อเราต้องเดินไปทางนี้ก่อน ตัวนี้มันเดินไม่สุดนะเราต้องเดิน อ่ะแล้วนี้บังคับสู้บอส อันนี้ก็จะให้เราลองเล่นน้องคาร่านะ ซึ่งที่เขาให้มานี่ขายฝันสุดๆนะครับ
あなたがこの時に訪れると予測していた。
ให้พอทรีห้ามาเลย <laughs> พร้อมกับไซคิวออนนี้ไม่ขัดให้นะ ก็เป็นไซคิวหกสิบ skill น้องก็ใคร ใครอยากรู้ว่าเล่นยังไงก็อาจจะไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ที่ผมทำไปแล้วนะ อ่ะซึ่งก็ไม่ต้องสนใจนี้เขาให้ใช้ตัวเดียว อ่ะอันนี้ก็จะกด skill ได้สองแผ่นนะ อ่ะลากก่อนเลย ลากต่อยกันเลย
ちゃんと覚えられるかしら。
อืม skill ผสมรัวๆ อ่าอันนี้เราสามารถต่อยนะครับ แล้วก็กดอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าเราได้ต่อยเป็น
ちゃんと覚えられるか。
Saturn สามดาวนะครับ แล้วก็ไม้ตาย
すべてに因があり。
พอไม้ตายเสร็จปั๊บมันมี Saturn มากสุดก็จะ กดท่าตีเดี่ยวเพิ่มอีกทีหนึ่ง skill ตีเดี่ยวเลเวลสาม
ちゃんと覚えられるかしら。
อ้าบ skill ตีเดี่ยวเลเวลสามพอมีพระจันทร์สี่ดวงแล้วสุดยอดขายฝัน <laughs> อ่า อันนี้เราเอาสุดเลยนะ ไป น่าจะตายแล้วนะ
これを試してみて。空想を現実に。
ก็ไม่มีอะไรนะ มันให้ตัวโหดเรามาเล่นอ่ะ อ่ะ ก็จะไปต่อนะครับในส่วนถัดไป อันนี้เราเล่นพลาดไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรากดย้อนได้ถ้าเราเล่นพลาดอะไรนะ อ่ะอันนี้เรามาทางนี้ ไอตัวเนี้ยมันจะเดินขึ้นเดินลง ซึ่งเดี๋ยวพอ เอ่ออ่ะลองเดินนี้อันนี้เราจะเดินไม่ได้ เนี่ยเดินไม่ได้ใช่ไหมเราอ่านดู เราต้องเหยียบอันนี้ เนี่ยไอ้พวกนี้มันจะเดินไปหากันใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเดินกลับ เราต้องเดินหลบไอ้ตัวแดงนี้ด้วย อ่ะเรามี turn หลาย turn อยู่ อ่ะหนึ่งยังเหยียบได้นะเนี่ยเราเดินต่อไปเลย เดินไปเดินไปอ่ะเก็บ อ่ะซึ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพอเอ่อพอเราเหยียบอันนี้ปั๊บอ่ะหมาดำเกิด มันบอกให้ไปถึงเส้นทางโดยใช้ turn เหลือมากกว่าสิบนะ เอ่ออันนี้รู้สึกว่าโอเคเดินทางนี้ อ่ะเดินนี้เดินทางนี้เราต้องเดินหลอกให้มันเดินตามเรามานะเพราะว่าถ้าเราเดินลงมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินมาดักหน้าเรา อ่ะเราต้องเดินมาดักมันก่อน จะได้เก็บของได้ แล้วเดี๋ยวมันจะเดินกลับซึ่งก็จะไม่ทันเราละเราจะไปแล้วจ้า เรียบร้อยด่านสุดท้าย นี่เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ก็แปดด่านสำหรับอีเวนต์นี้ง่ายๆนะครับอ่ะก็จะได้ครบทั้งหมด เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขว่าต้องได้ดาวก็คือทำ เรียกว่าทำเงื่อนไขรองให้ให้ได้ด้วยถึงจะได้กิจเรียกว่าได้ของครบ นะครับ ก็กดเคมเรียบร้อย ก็ ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมตัว อีเวนต์นะครับก็คือ Between Dusts and Stars นะครับก็ง่ายๆแค่นี้เอง ครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาหลงมาดูคลิปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ